สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแต่งหน้านะคะ ตอนนี้นะคะ อาบน้ำมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหน้าสดๆนะคะ ยังไม่แต่งหน้านะคะ เรานะคะมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ จาก doterra นั่นเองนะคะ เพิ่งสั่งมานะคะ นี่ใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ขวดนี้นะคะ แกะแล้วนะคะ เราจะมาทำการแต่งหน้ากันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มีตัวผสมเป็นออยล์นะคะ เป็นเลมอนนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลมอนนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวของ doterra นะคะ เปิดมาเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะไม่ได้กลิ่นของน้ำมันมะพร้าวเลยนะคะ ของ doterra ของเราเนี่ยค่ะ หยดไปเลยนะคะ สักหยดหนึ่งนี่ค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาเลมอนมาหยดใส่ไปเลยผสมกันนะคะ หยดหนึ่งนะคะ อ่า อ่า ขวดนี้หยดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นวดนวดนะคะ นวดนวด จะได้กลิ่นเลมอนนะคะ จะได้กลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทาหน้าของเราได้เลยค่ะ นี่นะคะ โอ้โห ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพผิวหน้าของเราใช่ไหมคะ ส่วนมากนะคะ ตรงนี้ของเรามันจะลึกใช่ไหม เราก็นวดดึงขึ้นไปนะคะ นี่ ตาเรา อ่า ช้ำตรงนี้ เราก็นวดไปค่ะ เพื่อไม่ให้ตาเราหย่อนนะคะ โอ้โห นี่ นี่นะคะ เรามีน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ทาไปเลยค่ะ นวดไปเลยนะคะ นวดไปเลยค่ะ มันจะนุ่มหอมนะคะ จะทำให้ผิวพรรณของเราชุ่มชื้นด้วยนะคะ ที่เหลือก็เอามาทาตรงมือได้นะคะ แขนของเราได้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรามีครีมกันแดดหรือเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ เราจะเอามาทาร่วมกันได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ แต่ของบีก็ส่วนมากจะใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ ตัวเลมอนนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ เพิ่งสั่งมานะคะ ตัวนี้เลย ขวดของเขาก็น่ารักมากๆนะคะ นี่ ก็แค่นี้นะคะ ทำให้หน้าเราของเราชุ่มชื้นได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปแต่งหน้า ได้เลยนะคะ จะทาลิปสติกจะแต่งหน้าอะไรก็ไปทำงานได้นะคะ สวยเลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นการบำรุงผิวหน้าของเราได้แบบรวดเร็วนะคะ ท่านใดที่มีผิวพรรณที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ก็สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ ว่าสั่งซื้อที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้มีก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็ขอฝากน้ำมันหอมระเหยแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ ของdoterraของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ